ให้ตายเถอะซาร่า คุณดูสิ โอ้ย ล้มทั้งสวนเลย คุณดู นี่ยังไม่ได้หักนะเนี่ย ยังไม่ได้เก็บเลย แล้วก็ล้มระเนระนาดโอ้ยเนาะ ให้ตายเถอะซาร่า คุณดูสิ โอ้ย แล้วมันจะเสียหายเท่าไหร่เนี่ย โอ้ยเนาะ โอ้ยละเนาะ คุณ คุณดูสิ อืม นี่นะครับทุกคนที่ อ่ะยังดูดีอยู่ ก็จะ ออกมาประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้ใหญ่มากมายนะครับ แต่ก็ พอได้อยู่นะครับ ปีนี้ แต่ว่าอาจจะ ล้มเยอะไปหน่อยครับ เพราะว่า ทีนี้ลมมันแรงครับ ลมแรง ลมแรงมากเลย ดูสิ นี่ก็อีกประมาณ วันสองวันก็จะต้องมาเก็บแล้วนะครับ เพราะว่าไม่มีเวลาเก็บ โอ้โห ประมาณนี้เลยนะครับ โอ้โห งอกออกมา เยอะ เยอะพอสมควร ไม่พอสมควร เยอะแบบ เยอะ ดูสิ อันนี้ก็นี่ ปาด ให้ตายเถอะซาร่า ปีนี้ทำไมมันหนักเยี่ยงนี้ ราคาข้าวโพดก็ ไม่ดีด้วย แถมยังมี อะไรเนี่ย โอ้หญ้าเต็มไปหมด โอ้โหให้ตายเถอะซาร่า ข้าพเจ้าจะทำยังไงล่ะทีนี้ หญ้าก็รกรกเนี่ย คือเหมือนเหมือนเป็นส่วนที่ เขาเก็บกันหมดแล้วอ่ะ เออ เหมือนส่วนที่เก็บเอาไปขายแล้วอ่ะ แต่จริงคือ ยังไม่เก็บ อืม ยังไม่ได้เก็บ นี่คุณดูสิ โอ้โห มันจะกลายเป็นป๊อปคอร์นแล้วเนี่ย เฮ้ยตายเถอะ โอเคครับผมรีวิว ข้าวโพด ปีที่สี่นะครับ นี่เป็นการทำ ข้าวโพดปีที่สี่ของผมเองนะ ปีนี้ก็ หนักหน่วงอยู่พอสมควรนะครับ ทั้งเรื่องพายุคงพายุเข้าอะไรนี้ ลมก็แรงด้วย นี่ต้นก็เลยแบบ ล้ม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 ลงมา ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอ้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ทั้งส่วนเนี่ย ดูสิ โอ้โห หญ้าก็ขึ้นเยอะด้วย จริงอ่ะควรเก็บนานแล้วแต่ว่า มันต้องรอคนอื่นไง แล้วก็ไม่ว่างด้วย โอเคครับ ประมาณนี้นะครับผม